Progrise!
Aborted before sky turns to take off forty green.
ทอยมอน สวัสดีครับ พบกับ toysmon เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะก็มีของมาใหม่นะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับ S.H.Figuarts ในซีรีส์ Kamen Rider Zero One นะฮะนั่นก็คือ Kamen Rider Zero One นะครับ Realizing Hopper นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นสินค้า limited นะครับมาพร้อมกับกล่องน้ำตาลนั่นเองนะครับ แล้วกล่องกล่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ของผมนะมันคือของภูมิทอยรีวิวนั่นเองครับซึ่งเอามาให้เราเจิมก่อนนะฮะก็ต้องขอขอบคุณน้องไว้ด้วยนะครับผมโอเคฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับเรามาดูด้านในกันก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นไงกันบ้างนะครับพร้อมแล้วก็ มาแกะกล่องกันเลยครับปาด และนี่นะฮะก็คือทั้งหมดของกล่องกล่องนี้นั่นเองนะครับก็จะมีตัว Realizing Hopper นะครับแล้วก็มือมาให้เปลี่ยนอีกสามคู่กับอีกหนึ่งข้างนั่นเองนะครับรวมถึงมือที่ติดอยู่กับตัวของ Realizing Hopper เป็นมือแบร์อีกหนึ่งคู่นั่นเองนะครับรวมเป็นสี่คู่กับอีกหนึ่งข้างนั่นเองนะครับพูดให้งงทำไมวะเนี่ยแล้วก็สีสันที่แปลกใหม่นะครับของตัวตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู detail กันอีกทีนะฮะแล้วก็ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นฐานนะครับเป็นรูปตั๊กแตนหรือว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ symbolic ของ Realizing นั่นเองนะครับเป็นสีฟ้าขาวนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของกล่องกล่องนี้นะแต่แอบเสียดายนิดนึงฮะว่ากล่องกล่องนี้เนี่ยไหนๆก็ reproduct มาใหม่แล้วนะฮะเห็นแค่นี้น่าจะลง detail เข็มขัดมาให้หน่อยนะรวมถึง holder ของเขาด้วยนะรวมถึงมือที่ชี้แบบนี้ด้วยนะแอบเสียดายนิดนึงนะครับที่ต้องสุดท้ายแล้วก็ต้องพึ่งกล่องของอีซูอยู่ดีนะครับเอาละฮะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นไงกันบ้างนะพร้อมแล้วก็แกะกันเลยครับ
Authorize.
แกะกล่องออกมาแล้วนะครับพอสัมผัสแรกเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวเก่าเลยนะ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกกันก่อนนะครับเพื่อจะขยับได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม หลังจากที่แกะพลาสติกออกมาแล้วนะครับโดยรวมเนี่ย detail ของตัวนี้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างเลยคือวัสดุที่เขาใช้นะครับจะเป็นพลาสติกใสนะครับเนี่ยฮะใช่เลยนะฮะพลาสติกใสแล้วก็ทาสีเหมือนเคลือบสีมาด้วยนะฮะมันจะออกเงาเงานิดนึงแล้วสีก็จะเลยไปถึงพลาสติกสีดำด้วยนั่นเองนะครับทำให้เหมือนแบบเรืองแสงฮะเออแล้วก็ตรงข้างๆเนี่ยก็จะออกเอ่อ metallic นิดนึงนะเนี่ยคล้ายๆ metallic นะฮะด้านข้างสีแดงเล็กๆน้อยๆนะครับตรงกลางของหน้าอกด้วย นะอ่านี่ครับด้านข้างของเขานะครับแต่ที่เสียดายเลยเนี่ยคือนี่ฮะตรง Zero One Driver ของเขาเนี่ยมันจะมีสี detail ตรงแดงๆของเข็มขัดนิดนึงนะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำมานะตัวที่ทำมาเห็นล่าสุดน่าจะเป็น Metal Hopper นะครับตรงนั้นนะทำมา ในส่วนของ Pro Glide Key Holder ก็ไม่ได้ทำมานะจุดแดงตรงนี้นะครับเอออันนี้แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าไหนๆก็รีมาแล้วนะครับต้องขอบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากตัว Rising Hopper แค่ตรงพลาสติกใสนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการทาสีใหม่นั่นเองนะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพลาสติกตรงเกาะอกเนี่ยมันจะเป็นแบบชิ้นใสเลยนะแล้วก็ขอบขอบเนี่ยฮะเขาของเขาเนี่ยจะเป็นแบบใสๆไปเลยนะ อ่า ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะครับสำหรับ Figuarts แล้วก็ในส่วนของ Pro Glide Key ของเขาฮึบดึงออกมาอ่า นี่ฮะคือสีแบบนี้เลยเล็กมาก นะครับเหมือนเดิมคือไม่ได้ลง detail อะไรมาให้นะครับประมาณนี้ฮะสีของเขาด้านหลัง นะจริงๆด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวหรือเปล่าอ่าอันนี้ไม่แน่ใจเออน่าจะเป็นสีเขียวนะแต่ว่าด้านข้างด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสีแบบนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยมาเติมแต่ง detail กันตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิม ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะจุดขยับต่างๆแล้วก็ข้อต่อนะครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็ลง detail สี ตรงเท้ามานั่นเองนะตัวนี้นี่ฮะ อ่าสำหรับใครที่ขี้เกียจทำสีเนี่ยตัวนี้คือลงสีมาให้แบบจัดเต็มแล้วนะครับ สำหรับตัว Zero One Real Rising จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะรู้สึกว่าจะเป็นงานย้อมที่ทำให้สวยมากขึ้นนะฮะอันนี้คือมันแล้วแต่ว่าใครจะชอบนะครับผมถ้าเกิดใครเป็นแฟน Zero One จริงๆเนี่ยต้องมีครบทุกร่างในตัวนี้ก็ น่าจะเก็บนะ <laughs> เอาละฮะต่อไปนะครับเรามาดูจุดขยับของเขากันดีกว่านะจุดขยับเนี่ยผมจะ รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะเหมือนกันนะฮะกับตัวเก่าตัว Rising Hopper นะครับตรงคอเหมือนเดิมครับเป็น ball joint นะครับหมุนได้นะครับปกติเลยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ฮะการก้มการเงยนะครับผมทำออกมาได้ดีการเอียงคอนะครับอ่าค่อนข้างจะ ขยับแบบ smooth มากๆตัวนี้นะฮึบนี่ฮะ หมุนปกติเลยนะครับ อืมในส่วนของไหล่เนี่ยก็จะนี่ฮะแยกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถยกแขนได้ดึงออกมาได้อีกหนึ่ง step นิดหนึ่งนะฮะฮึบเพื่อจะยกแขน อืมแบบนี้เลยนะครับยกอีกหน่อยแล้วก็ระวังจะไปขูดกับตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดรอยได้ในส่วนของเกาะไหล่กับตรงสีเงินตรงนี้นั่นเองนะครับขยับก็ต้องดึงแขนแล้วก็จับจัดให้มันดีๆนะฮะเพื่อจะไม่ให้มันขูดหรือว่าทางที่ดีก็คือโมเลยก็คือเอา ผ้านะครับหรือว่าอะไรต่างๆยาวๆเนี่ยใส่เข้าไปกับตัวเกาะไหล่นะครับมันจะทำให้การขยับ smooth มากขึ้นนั่นเองนะครับ bicep หมุนได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะแต่สีของตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนจะเปลี่ยนนะ เหมือนได้ออก metallic เหมือนกันนะมันสีโทนเดียวกันกับนี่ฮะอันเดียวกันเลย เราก็ไม่ได้มีตัว Rising Hopper มาเทียบด้วยครับเพราะว่าได้ส่งไป modify อีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการรีวิว Zero One เยอะมากๆฮะทางช่องเรานะครับที่เหลือก็เหมือนเดิมนะส่วนขาดึงออกมาได้นะครับเหมือนที่คู่มือบอกนั่นเองนะครับนี่ตรงเท้าอืมเท้าของเขานะครับอืม ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะสำหรับใครที่ชอบ Zero One แต่สำหรับผมเนี่ยตั้งแต่ดูภาค movie นะฮะ Real X Time ไปแล้วเนี่ยที่ไปดูเมื่อช่วงเดือนก่อนนะครับก็ทำให้รู้ว่าเออเราไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้ก็ได้นี่เราก็ใช้ Rising Hopper แต่ว่าเราแค่ โมส่วนโปกไลคีนะครับแค่นี้ก็จะเป็น Real Rising แล้วนั่นเองนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมของ Real Rising นะครับ อ่าง่ายๆเลยฮะแป๊บเดียวและนี่คือฐาน Real Rising นั่นเองนะครับซึ่งเป็นฐานกลมนะก็จะเป็นรูปตาตั๊กแตนนั่นเองนะครับหรือว่า Real Rising แล้วก็ในส่วนของสีเงินเนี่ยจะมี glitter ด้วยนะมันจะวิ้งวับวิ้งวับหน่อยนะนะฮะ อ่าก็สวยดีนะครับสำหรับใครที่ชอบนะหรือว่าเป็นฐานที่ตั้งโชว์พิเศษก็เอาขามาเสียบได้นะครับในส่วนของโปรไกลคีตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่ม detail โดยการใช้สติกเกอร์แปะนะฮะแต่ว่าจะเป็นสติกเกอร์พิเศษนะครับเพื่อจะให้จะเป็นสติกเกอร์ออก metallic นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับมานี่ฮะพอแปะออกมาแล้วนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ อ่าก็จะมีการสะท้อนแสงนิดนึงนะเพราะว่าเนื้อสติกเกอร์จะเป็น metallic นะครับนี่ฮะก็สวยดีนะครับสำหรับที่เพิ่ม detail ออกไปแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผม S.H.Figuarts Kamen Rider Zero One นะครับ Real Rising Hopper นั่นเองนะครับซึ่งเป็นร่างสุดท้ายนะครับที่โผล่มาในตอนท้ายเรื่องนะฮะในซีรีส์นั่นเองนะครับแล้วก็ไปโผล่อีกทีในภาค The Movie Real X Time นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถ้าใครชอบในซีรีส์หรือว่า Movie Kamen Rider Zero One เนี่ยควรมีและควรสะสมเป็นมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยมองว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นสำหรับผมสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเล่นร่างแรกก็ได้ฮะแต่แค่เปลี่ยนโปรไลคีเท่านั้นเองส่วนเรื่องฐานของเขาเนี่ยผมค่อนข้างจะเฉยๆนะไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ถือว่าเป็นงานย้อมที่ขั้นสุดของทางบันไดเลยนะครับที่ทำสีออกมาแบบนี้ซึ่งจริงๆในซีรีส์สีมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะแต่ว่าอย่างที่บอกฮะถ้าใครชอบจริงๆเนี่ยก็ควรจะเก็บควรสะสมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Real Rising Hopper ตัวนี้บ้างนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างเลยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดรับชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับ Real Rising นะฮะต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรโปรดคอยติดตามชมกันนะครับผมตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวู้
Authorize. Progrise.
A art of the King Sky turns to take off toward a dream.
Toysmon.